บางทีคำพูดคำเดียวคำสอนคำเดียวของครูบาอาจารย์ ช่วยเราได้ตลอดชีวิต ป้องกันไม่ให้เราต้องตกร่วงสู่อบายได้ คำพูดคำเดียวบางทีมันจำจนตายมันสะกิดในใจเสมอเสมอ เมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้ สภาวะเช่นนี้ ผู้ที่มีความเคารพนับถือครูบาอาจารย์ โยมเป็นไหมล่ะ เมื่อเราเคารพใครสักคนหนึ่ง อย่างจริงใจ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราจะไปเจอเหตุการณ์นั้นๆแล้วแต่ วันไหนเวลาใดที่ใดก็ตามเถอะ เรื่องดีก็ตามเรื่องร้ายก็ตามคำบอกคำสอนใบหน้าของครูบาอาจารย์จะโผล่ขึ้นมาในห้วงสำนึกของเรา แล้วเราก็จะแก้ไขสถานการณ์ ตามคำสอนนั้น ตามวิธีการนั้นทั้งที่เราเห็นด้วยตาด้วยทั้งที่เราได้ยินด้วยหูด้วย เราจะน้อมนึกถึงครูบาอาจารย์โอ้เรื่องอย่างนี้ครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้อย่างนี้ท่านแก้ไขอย่างนี้ ครูบาอาจารย์เนี่ยจึงสำคัญมากๆคนจะมีครูบาอาจารย์ที่นี่ ก็ต้องมีความกตัญญูอีกแล้ว ถ้าไม่มีความกตัญญูกตเวทีไม่มีวิญญาณของความเป็นศิษย์ จะมีอาจารย์ได้อย่างไร ก็เพียงแค่เรื่องเล่าเป็นแค่ความฝันละเมอละเมอ มันก็ลอยไปลอยมาอะไรก็ได้ ไม่ใช่ความยึดมั่นถือมั่นเหตุเป็นทุกข์นะเนี่ย มันเป็นการสมาทานถือเอาเลย ยึดมั่นในครูบาอาจารย์เหมือนเรายึดมั่นในคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ไม่ใช่เรื่องยึดมั่นถือมั่นอุปาทานให้เป็นทุกข์ แต่สมาทานถือเอาเพื่อเป็นที่พึ่งที่ระลึกถึง เป็นที่ปกปักรักษา